สวัสดีค่ะ มาพิธีบวงสรวงพ่อขุนผาเมืองนะคะ ตรงนี้ก็คือเจดีย์ทรงพุ่มเหลี่ยมนะคะ ที่พ่อขุนผาเมืองท่านสร้างไว้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดิเรก ถึงฝั่ง และพี่น้องชาวตำบลบ้านหวาย พี่น้องชาวอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติ องค์พ่อขุนผาเมือง พระผู้สร้างชาติไทย ประเทศไทยมีแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุข มาจนทุกวันนี้ด้วยความเสียสละกล้าหาญชาญฉลาด ได้ตีสุโขทัยคืนมาจากขอมสบาดโขนลำพงแล้ว พระองค์ได้สถาปนาประเทศไทยขึ้น มีชื่อว่าอาณาจักรสุโขทัย จึงสามารถกล่าวได้ว่า ไม่มีพ่อขุนผาเมือง ไม่มีประเทศไทย นับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นมิ่งขวัญกับปวงชนชาวไทย สืบต่อไปชั่วกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ